สวัสดีสมาชิกนะครับ มีกระบะแคปเปิดได้มาฝากหนึ่งคันนะครับ ทรงสูงสวยๆ Mazda BT ห้าสิบ นะครับ ปี สองพันสิบสอง เครื่อง สองพันสอง เอ็ม ที นะครับ เกียร์ธรรมดานี่แหละครับ ก็ผ่อน สี่พันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปี สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท ราคาสภาพสุดยอด สวยไม่เคยชน สีเต็มเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์มากๆนะครับ ไมล์แท้ สองแสนสามหมื่น กิโลเมตร บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ผ่อน สี่พันเก้าร้อย โดยประมาณ เน้นเอาไปใช้งานทรงสวยๆ จัดมาให้เรียบร้อย ยางใหม่แม็กใหม่ใช้ได้ยาวหล่อๆเลยครับ คันนี้ยกสูงแท้โรงงาน รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ เครื่อง สองพันสอง ดีเซล เกียร์ธรรมดานะครับ ภายในระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้า ซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ นี่ครับ กับเกียร์ธรรมดา เครื่อง สองพันสอง นะครับ รถพร้อมใช้นะครับ เป็น Open Cab นะครับ กระบะเปิดข้างแบบนี้นะครับ ก็ขึ้นลงสะดวกสบายพอประมาณนะครับ เน้นหาเอาไปใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถมินบุรี นี่ครับ สภาพโดยรวมย่อของคันนี้นะครับ Mazda บี ที ปี สองพันสิบสอง นะครับ สวยเดิมไม่เคยชน สีสันเต็ม ยางใหม่ แม็กใหม่ ภายในสวย ขับดีมากๆนะครับ ใหม่แท้ สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ ดูแผ่นนี้รับรองซื้อรถได้เลยครับ ลองมาชมมาเช็คนะครับ ภายในสวยสะอาดขึ้นลงสะดวกสบาย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับสายกระบะนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของ Mazda บี ที ครับ ก็เข้าไปศึกษาได้เลยครับ ผมอยู่ในนั้นนะครับ ก็ศึกษาตลอดครับ รับรองว่าใช้งานได้จริง มีอะไหล่ มีอู่เก่งๆนะครับสมาชิกที่ใช้งานอยู่เดิม จะสามารถแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกใหม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ เน้นใช้งานเลยนะครับ สุดคุ้มกับ รถกระบะ บี ที นะครับ สวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครอยู่สาย บี ที ก็ได้สภาพได้ปีได้ราคานะครับ ขอย้ำอีกรอบนะครับ ปี สองพันสิบสอง สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ผ่อน สี่พันเก้าร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปี เอาไปใช้งานเถอะครับ คุ้มมากๆนะครับ ขับหล่อๆ ยกสูง ใส่ล้อใส่แม็กมาให้ครับ นำไปใช้งานต่อได้อย่างสบายใจ รถไม่เคยชนนะครับ รถพร้อมมากๆนะครับ และก็สวยมากๆด้วยครับ ใครที่ชอบเข้าใจถูกใจ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ กับ Mazda บี ที นะครับ หาข้อมูลนะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับเพียบครับ คน ใช้งานอยู่ในนั้นตึมเลยครับ ผมก็อยู่นะครับ ผมอยู่ทุกขับที่เป็นรถนะครับ บอกเลยว่าวันวันหนึ่งผมก็อยู่กับรถนี่แหละครับ ฉะนั้นคัดแล้วเช็คแล้วครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถกระบะนะครับ ได้สภาพได้ราคาได้ปีผ่อนชิวๆเอาไปใช้งานนะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ รถสวยไม่เคยชน สีสันสวยงามเต็มลำ เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ แล้วก็ยางใหม่แม็กใหม่เท่ๆนะครับ คันนี้เท่จริงนะครับ ยกสูงมาเลย ล้อดำดุครับ โอ้โห งามจริง ใครที่สนใจเข้าใจในสิ่งที่ผมนำเสนอนะครับ รีบจัดรีบมาขับเลยครับ ขับกลับบ้านไปเลยครับมาชมได้ครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ ไฟแนนซ์เครดิตดี ก็รอรับรถได้เลยครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง ผมคัดและเช็คมาฝากที่เหลือสมาชิก พิจารณาและตัดสินใจกับงบประมาณที่ท่านเตรียมและความชอบที่ท่านมีนะครับ คันนี้สวยจริง สภาพดีจริง งามจริงๆ ซื้อไปเถอะครับ ซื้อครับ ฝากซื้อไปเลยครับ